จุดที่เราตัดสินใจว่าอะฉันต้องกลับมาใช้ชีวิตของฉันแล้วล่ะอะอย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะมันไม่สมหวังอะ ตัดสินใจยากนะน้องกบ
โอ้ พอทำอะไรสุดแล้วไม่เลยค่ะ
อืม
ก็เหมือนที่เล่าให้พี่ฟังระยะความรักครั้งที่สองเรียนรู้แล้วว่าไปไม่สุดพอเขาไปแล้วสิ่งหนึ่งที่อยู่
อา
ในใจของเราคือความดีของเขา
ในใจอืม
ความรักครั้งต่อไปครั้งที่สามของกบก็คือทำให้สุด
สุดแล้วเออ
แล้วถ้าถึงวันหนึ่งเขาจะไป ก็ไม่เป็นไรเพราะเราได้ทำสิ่งนั้นแล้ว
อืม
ส่วนเขาจะมีภาพเราเหมือนที่เราเคยเป็นอ่ะ อันนั้นก็เรื่องของเขา
อาๆ อืม
แต่เรื่องของเราคือเราทำดีสุดแล้วถ้ามันไม่ดีต้องปล่อย
อืม
ค่ะ
เสียใจเสียดาย
โอ้โห
ทุกอย่างเนาะ
เสียดายดีพี่เสียดายแต่ก็ว่ามันก็คือประสบการณ์ชีวิตอะค่ะไม่ว่าเรื่องดีเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องอะไรมันคือประสบการณ์หมดอะ
อืม อืม ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน process ของกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วความรักครั้งต่อๆไปของเราเชื่อมันไม่เข็ดหรอก หรือเข็ด
ไม่เข็ด
อืม <chuckles> พี่เชื่อว่ามันก็ต้องไม่เข็ดแล้วเพราะฉันผ่านมาทุกอย่างแล้วเนาะผ่านมา3ขั้นตอนแล้ว
<laughs> ไม่ ไม่ใช่ถ้าพี่ถามก็ก่อนหน้านั้นเมื่อตอนแผลสดก็คงบอกไม่เอาอ่ะ
เออแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
เราโดยเฉพาะคนแก่ไม่เอาแล้วอ่ะ
และตอนนี้เรามาถามใหม่ย้ำ
ไม่เอาคนแก่เหมือนกัน
<laughs>
ไม่เอาน้องกบรู้
เออ
คือ <laughs> ไม่เคยมีแฟนอายุมากขนาดเนี้ย19เนาะ
อา
มันเป็นอะไรที่แบบปรับกันเยอะมากพี่เหมือนอยู่กันคนละโลกคนละเจนอะ
อืม
เหมือนเราอยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยมันยากมากอะ
มันเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งที่ต้องโดนอยู่ในกรอบถูกไหมเออ
แต่ เพราะฉะนั้นกบไม่เอาแล้ว8 ปีกบเรียนรู้มากพอแล้วขอร้องวัยทองกบก็ไม่ขอรับ
อา
พี่นึกออกว่ารับไม่ไหวแล้ววัยทองอะ
อา อาๆเข้าใจๆเออ
พี่นึกออกว่า ไม่ได้อยู่ในจุดที่รับแล้วถ้าออกมารอบนี้คือแบบขอให้แบบว่าอยู่ในวัยใกล้ๆกัน
อืม
ห่างกันไม่มากงี้ดีกว่าค่ะไม่ขอรับ
อืม
energy toxic อะไรอีกแล้ว